ใช่ไหม ร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์มันมีผลกับสภาพร่างกายเรามาก มากน้อยแค่ไหน
ก็ แรกๆไม่กล้าเร่งเยอะเหมือนกันครับ
เออ
เพราะว่า
บีบลงมา
ใช่ครับ
ชูเจริญดาบรันสารคาม
ก็เก็บแรงไว้ปะทะกับพี่เขาถ้าพี่เขามาแรงเราก็จะแรงกลับอะไรแบบนี้แต่ถ้าพี่เขามาแบบเรื่อยๆเราก็ไปเรื่อยๆไม่ต้องเร่งตัวเอง
เออเออ อืม อืมอืมเห็นไฟต์ต่อไปเหมือนจะขึ้นรายการแล้วมั้งเนี่ย
ก็
พี่โบ๊ทบอกว่าไงบ้าง
ได้ยินว่าเขา
แว่วๆมาใช่ไหม
เออ
ครับ
น้ำหนักเท่าไหร่ดีที่เราคิดว่าทำได้แล้วก็น้ำหนักดีของเรา ตอนนี้
ก็
นี่เป็นเกมคู่เอกนะครับ
ดีสุดก็สี่สองเลยครับ
เออสี่เอ็ดบีบไปนิดนึง มีอัดฉีดมีอะไรไหม
ก็มีครับ
มีอัดฉีดด้วยเหรอ
พี่ๆรอ
อ๋อ
อัดฉีดก่อนชกด้วยครับ
ก่อนชก เพราะว่าเราขึ้นมาเราก็ดูได้เปรียบตามสายตาเซียนนะ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าเจอใครใช่ไหมไฟต์ต่อไป
ใช่ครับ
ครับ
อ่ะ
อ่ะขอบคุณใครหน่อย
ก็ขอบคุณ ต้นสังกัดเลยครับ เพชรยินดีครับผมที่ดูแลรายการ ผมแล้วก็น้องๆในค่ายอย่างต่อเนื่องครับ แล้วก็ขอขอบคุณ พ่อรันนะครับ แล้ว พี่ๆเทรนเนอร์พี่พลพี่อั๋นอาจารย์แบงค์ พี่น้องร่วมค่ายดาบรันสารคามครับก็ขอบคุณทุกคนครับ
โอเค
ยินดีด้วยครับน้องยินดีด้วยครับผม
ถ่ายอยู่หันลาถ่ายอยู่หันลาเดี๋ยวสนเอา เรียกอยู่ถ่ายอยู่หันลา
เล่ครับวันนี้มาสองเข้าวินหนึ่งพลาดเอ้ยเข้าวินสองเลยดิ
ไม่ได้เห็นยังวะ
ครับ
เป็นไง
ก็ตามเกมครับ
ทำไมทำหน้าขึมขึมยังอะครับกลัวเขาไม่รู้ใช่ไหมครับว่าพยักหน้าขึม
วางเป้า ใช่อ่าก็ต่อยตามตามที่วางไว้เลยครับตีนซ้ายหน้ากับ
ครับ
กับเข่าข้างใน
อืมเป็นไปตามแผนเป๊ะ
ตามแผนเป๊ะครับ ก็ไม่ต้องลุ้นมากค่อยกินไปเรื่อยๆกินไปทีละยกทีละยกแล้วก็ไป
ครับ
เร่งสามสี่ก็ขาดแล้วครับ
อืมแบบฟอร์มแบบนี้นี่พี่พลมองว่าตอนนี้เขาเขาพีคสุดอย่างครับชูเจริญ
ก็น่าจะ ยังไม่พีคสุดน่าน่าน่าจะสุดมากกว่านี้ครับ
ได้มากกว่านี้ใช่ไหมครับ
น่าได้กว่าเพราะก็ทำได้ วันวันนี้เขาก็ ร่างกายก็ดีการวินัยก็ดีทุกอย่างเขาเขาเขาพร้อมหมด
ครับ ครับ อืมตอนแตกยกสี่นี่กังวลไหมพี่
ก็ไม่นะเพราะว่าดูแล้วมันมันไม่ลึกมันแล้วไม่ไม่ไม่อันตรายที่มันอันตราย
อืมมันอยู่ข้างล่างใต้ตา
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นไงวันนี้สองคน กินเรียบเลยกินกินนิ่มเลยวันนี้
ก็
บอกอะไรแฟนมวยหน่อยแฟนมวยตามเยอะเลยวันนี้ช่วยเชียร์
ดีใจ
ออกรายการหน้า แพ้ได้ชนะได้นะแต่ก็อยากแก้มือนะ
ครับ
ขอเป็นน้ำหนักเท่ากันแล้วกัน
อ่า
ครับ
อาจจะมีติดปลายนงไปนวมอะไรนิดหน่อย
ได้ครับได้ครับ ก็ไม่สจก็เคารพแกอยู่นี่ถ้าจะสร้างสีสันก็ได้ก็ยินดีครับ
ครับ